สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่ สำหรับวันนี้นั้น เรามาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ในเรื่องหลักการของพระพุทธศาสนากันครับ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้นั้น สามารถวิเคราะห์ข้อปฏิบัติทางสายกลาง การพัฒนาในเรื่องของศรัทธาพร้อมกับปัญญา ลักษณะประชาธิปไตย รวมถึงหลักการของพระพุทธศาสนากับหลักวิทยาศาสตร์ หรือแนวคิดของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนดให้ได้ครับ ซึ่งผังการเรียนรู้นั้นเราจะเรียนอยู่กันทั้งหมดนะครับ สี่เรื่องด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ข้อปฏิบัติทางสายกลางในพระพุทธศาสนา สอง การพัฒนาศรัทธาและปัญญาทางพระพุทธศาสนา สาม ลักษณะประชาธิปไตยในพระพุทธศาสนา และ สี่ หลักการของพระพุทธศาสนากับหลักวิทยาศาสตร์ครับ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประชาธิปไตยมาตั้งแต่แรก โดยมีพระธรรมวินัยเป็นธรรมนูญสูงสุด มีหลักการที่น้อมนำให้พุทธศาสนิกชนยึดในการประพฤติปฏิบัติตนตามหลักทางสายกลาง มีทั้งทฤษฎีและหลักปฏิบัติที่เป็นสากล พร้อมกับความศรัทธาที่มีความเชื่อมั่นควบคู่ไปกับเหตุและผลครับ เริ่มในหัวข้อแรกนะครับ คือข้อปฏิบัติทางสายกลางในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธศาสนามีทฤษฎีและวิธีที่เป็นสากล นั่นคือหลักอริยสัจสี่ คือหมายถึงหลักความจริงอันประเสริฐของสิ่งมีชีวิตสี่ประการ ซึ่งประกอบไปด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ซึ่งทุกข์คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ คือสอนให้รู้ว่าชีวิตและโลกนี้มีปัญหาอะไรบ้าง สอง คือสมุทัย คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สอนให้รู้ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นย่อมมีสาเหตุ สาม นิโรธ คือวิธีการดับทุกข์ สอนให้รู้ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่มีศักยภาพในการแก้ปัญหาด้วยตนเอง และ สี่ มรรค คือแนวทางปฏิบัติให้ถึงวิธีการดับทุกข์ สอนให้รู้ว่าการแก้ปัญหาต้องใช้ปัญญาคู่กับการพยายามครับ เมื่อมีวิธีและทฤษฎีตามหลักสากล ก็จะต้องมีข้อปฏิบัติที่ยึดทางสายกลางด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราสุดโต่งจนเกินไป ซึ่งข้อปฏิบัติที่ยึดทางสายกลางตามหลักพระพุทธศาสนาเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือว่ามรรคมีองค์แปดนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วย สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง เชื่อว่าการทำดีได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว นรกสวรรค์มีจริง สัมมาสังกัปปะ คือความคิดที่ถูกต้อง เป็นความคิดในการออกจากกาม ความไม่พยาบาท ไม่คิดปองร้ายและเบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวาจา คือวาจาที่ถูกต้อง คือการเว้นจากการพูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ คำส่อเสียด และการพูดเพ้อเจ้อครับ สัมมากัมมันตะ คือการปฏิบัติที่ถูกต้อง หมายถึงเจตนาละเว้นจากการฆ่า โจรกรรม และการประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ คือการหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง ละเว้นจากมิจฉาชีพ ละเว้นจากอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าสัตว์ อาชีพที่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายามะ เป็นความเพียรที่ถูกต้อง พยายามละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดสิ้นไป รักษาความดีที่มีไว้ และสร้างคุณงามความดีเพิ่มขึ้นครับ สัมมาสมาธิ คือจิตตั้งมั่นชอบ คือจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ ปราศจากนิวรณ์ และสุดท้ายคือสัมมาสติ คือการมีสติที่ถูกต้อง การมีสติคือการระลึกถึงเวทนา สภาพจิตตามความจริงที่เกิดขึ้นครับ สอง การพัฒนาศรัทธาและปัญญาทางพระพุทธศาสนา เมื่อมีความศรัทธาก็ต้องมีปัญญาควบคู่ไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่างมงายนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าศรัทธากันก่อน ซึ่งศรัทธาคือความเชื่อ ความเชื่อมั่นในคุณงามความดี อันนำไปสู่การพัฒนาสามประการประกอบไปด้วย หนึ่ง เชื่อมั่นในความดีงามของมนุษย์ สอง คือเชื่อมั่นในกฎแห่งการกระทำและผลของการกระทำ และ สาม เชื่อมั่นว่ามนุษย์จะต้องรับผิดชอบในผลของการกระทำของตนเอง นั่นหมายความว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธานั้น สามารถสรุปได้ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สอง คือการพัฒนาในเรื่องของปัญญา ซึ่งปัญญาคือการรู้ทั่วถึง หากความรู้ใดที่รู้ไม่จริง รู้ไม่ทั่วถึง รู้ไม่รอบด้าน ไม่มีความลึกซึ้งในวิชานั้นๆ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ปัญญา ซึ่งปัญญาแบ่งได้ออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง สหชาตปัญญา ก็คือในเรื่องของพรสวรรค์ และ สอง โยคะปัญญา นั่นก็คือพรแสวง ซึ่งปัญญาที่ควรพิจารณานั้นและสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้มีอยู่สามลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือปัญญาที่รู้จักความเสื่อม คืออปายโกศล ปัญญาที่รู้ความเจริญ คืออายโกศล และปัญญาที่รู้จักวิธีการละแห่งความเสื่อม และสร้างความเจริญ คืออุปายโกศล หัวข้อที่สาม ลักษณะประชาธิปไตยในพระพุทธศาสนา เริ่มในหัวข้อแรกเรื่องหลักประชาธิปไตยทั่วไปในพระพุทธศาสนา ซึ่งพุทธศาสนาเป็นศาสนาประชาธิปไตยมาตั้งแต่สมัยเริ่มแรก ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงมอบให้พระสงฆ์เป็นใหญ่ในกิจการทั้งปวงเสียอีกนะครับ ซึ่งลักษณะที่เป็นประชาธิปไตยในพระพุทธศาสนามีตัวอย่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระพุทธศาสนามีพระธรรมวินัยเป็นกฎหมายสูงสุด ซึ่งพระธรรมคือคำสอน พระวินัยคือคำสั่งที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติขึ้น ซึ่งมีความสำคัญถึงขนาดที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงมอบให้เป็นศาสดาแทนพระองค์กันเลยทีเดียวนะครับ สอง พระพุทธศาสนามีความเสมอภาคภายใต้ธรรมวินัย ไม่ว่าจะอยู่ในวรรณะใดก็ตาม สูงต่ำเพียงไหน เมื่ออุปสมบทภายใต้พระพุทธศาสนาแล้วนั้น ทุกคนจะมีความเสมอภาคและเท่าเทียมกันหมด สาม พระภิกษุในพุทธศาสนามีสิทธิ์และเสรีภาพ ดังตัวอย่างเช่น ภิกษุเจ้าถิ่นจะมีสิทธิ์ในการรับของแจกก่อนภิกษุผู้มาจากที่อื่น มีอิสระที่จะสามารถเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้ หรือแม้กระทั่งจะจำพรรษาวัดใดก็ย่อมได้ครับ หลักประชาธิปไตยในการที่พระพุทธเจ้าทรงมอบความเป็นใหญ่ให้แก่สงฆ์ การมอบความเป็นใหญ่ให้แก่สงฆ์มีลักษณะตรงกับหลักประชาธิปไตยหลายประการ ส่วนมากจะเป็นเรื่องของสังฆกรรม คือการประชุมกันทำกิจสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่งให้สำเร็จ หากทำผิดพลาดประการใดประการหนึ่ง ก็จะทำให้สังฆกรรมประเภทนั้นเกิดข้อผิดพลาด เป็นโมฆะ มีส่วนสำคัญห้าประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง จำนวนสงฆ์อย่างต่ำที่เข้าร่วมประชุม การทำสังฆกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งห้าประเภทคือ หนึ่ง ภิกษุจำนวนสี่รูป หรือสงฆ์จตุรวรรค สามารถทำสังฆกรรมได้ทุกชนิด ยกเว้นการบวชพระ การอภาน และการเพิกถอนอาบัติหนัก สอง ภิกษุจำนวนห้ารูป หรือสงฆ์ปัญจวรรค สามารถทำสังฆกรรมได้ทุกชนิด และยังเพิ่มการปวารณา การอุปสมบทบริเวณชายแดนได้ด้วย สาม ภิกษุจำนวนสิบรูป หรือสงฆ์ทศวรรค สามารถทำสงฆ์ปัญจวรรคได้ทั้งหมด สี่ ภิกษุจำนวน ยี่สิบ รูป หรือสงฆ์วีสติวรรค สามารถทำสังฆกรรมได้ทุกชนิด รวมทั้งอัพภาน การเพิกถอนอาบัติหนักได้ด้วย และสุดท้ายคือภิกษุจำนวนมากกว่า ยี่สิบ รูป หรืออติเรกวีสติวรรค สามารถทำสังฆกรรมได้ทุกชนิดครับ สอง สถานที่ประชุมเพื่อทำสังฆกรรม เรียกว่าสีมา แปลว่าเขตแดน หมายถึงดินแดนที่เป็นอาคารหรือไม่ใช่อาคารก็ได้ มีอยู่ทั้งหมดสองประเภท คือพัทธสีมา คือภายในอาณาเขตโบสถ์ และอพัทธสีมา คือภายในเขตหมู่บ้าน ป่า แม่น้ำเป็นต้น สาม การประกาศเรื่องที่ประชุม คือการประกาศขอความคิดเห็นชอบจากสงฆ์ในการประชุมเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่ ผู้ประกาศจะมีเพียงรูปเดียวหรือสองรูปที่เรียกว่าพระคู่สวด สามารถแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง หากเป็นเรื่องทั่วไปที่ไม่สำคัญมาก จะเรียกว่าญัตติทุติยกรรม จะทำการประกาศสองครั้ง แบ่งเป็นแจ้งให้ทราบหนึ่งครั้ง และประกาศขอความคิดเห็นอีกหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เรียกว่าญัตติจุตตกรรม จะทำการประกาศถึงสี่ครั้ง แบ่งเป็นแจ้งให้ทราบหนึ่งครั้ง และประกาศขอความคิดเห็นอีกสามครั้งครับ สี่ สิทธิของภิกษุผู้เข้าร่วมประชุม สงฆ์ทุกรูปที่เข้าร่วมมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในทางที่เห็นด้วย หรือแม้กระทั่งไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ เมื่อพระคู่สวดถามความคิดเห็นในที่ประชุม หากเห็นด้วยใช้วิธีการนิ่ง ถ้าไม่เห็นด้วยให้คัดค้านขึ้น ซึ่งมติในที่ประชุมจะสมบูรณ์ได้ต้องมีความเห็นพ้องกันทุกรูปครับ สุดท้าย มติในที่ประชุม การทำสังฆกรรมทั้งหมด มติต้องเป็นเอกฉันท์ เป็นที่ยอมรับกันทุกรูป แต่ในบางกรณีที่ภิกษุมีความเห็นที่แตกต่างกัน ซึ่งแบ่งออกเป็นสองฝ่ายในจำนวนที่มากพอกัน จะใช้วิธีการจับสลาก ฝ่ายไหนได้คะแนนเสียงข้างมาก ก็ตัดสินไปตามเสียงข้างมากนั้น ซึ่งวิธีนี้จะเรียกว่าเยภุยสิกาครับ สามจุดสาม ลักษณะอื่นๆที่แสดงถึงความเป็นประชาธิปไตยในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุศึกษาพระพุทธศาสนาด้วยภาษาใดก็ได้ที่ตนเองรู้ดีที่สุด สำหรับสงฆ์ไทยมักจะใช้ภาษาบาลีเป็นหลักเพื่อสอบทานความถูกต้อง แต่การเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็สามารถใช้ภาษาถิ่นได้ สอง พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติคล้อยตามกฎหมายของประเทศที่ตนเองอาศัยอยู่ การปฏิบัติใดๆที่ไม่มีข้อห้ามในพระภิกษุสงฆ์แต่ผิดในเรื่องของกฎหมายของประเทศนั้น ภิกษุสงฆ์ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ และ สาม ก่อนปรินิพพาน พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ว่า ถ้าพระสงฆ์ปรารถนาจะถอนสิกขาบทที่คิดว่าเล็กน้อยก็สามารถทำได้ ซึ่งพระสงฆ์ฝ่ายเถรวาทตกลงกันไม่ได้ว่า สิกขาบทบทใดที่เป็นเพียงแค่เล็กน้อย จึงไม่อนุญาตให้ถอนสิกขาบท ส่วนพระสงฆ์ฝ่ายมหายานมีมติให้ถอนสิกขาบทได้ ที่คิดเอาไว้ว่าสิกขาบทนั้นเป็นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ สี่ หลักการของพระพุทธศาสนากับหลักวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์และพระพุทธศาสนาต่างก็มุ่งแสวงหาความจริง และถือหลักความเป็นไปทางธรรมชาติเหมือนกัน แต่ทั้งสองอย่างล้วนแล้วแต่มีวิธีคิดและการศึกษาที่แตกต่างกัน ซึ่งพระพุทธศาสนานั้นจะกล่าวถึงความจริงที่กว้างกว่าทางวิทยาศาสตร์ ในที่นี้จึงต้องกล่าวถึงหลักการของวิทยาศาสตร์เสียก่อน แล้วจึงค่อยเปรียบเทียบกับทางพระพุทธศาสนาครับ สรุปข้อแตกต่างระหว่างหลักวิทยาศาสตร์กับพระพุทธศาสนา หลักการของวิทยาศาสตร์กับพระพุทธศาสนาต่างยอมรับความจริงในเรื่องของวัตถุ แต่พระพุทธศาสนาจะเชื่อว่ามีความจริงอื่นๆที่มากกว่านั้น ที่สามารถค้นพบความจริงได้ในประเด็นตัวอย่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง วิทยาศาสตร์เน้นให้ความสำคัญด้านวัตถุนิยม ซึ่งถือว่าเป็นความสุขและเครื่องอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ ในเรื่องของพระพุทธศาสนาจะยอมรับความจริงอื่นๆ นอกเหนือจากวัตถุ ซึ่งเน้นในเรื่องของจิตใจ ความดีความชั่ว บาปบุญคุณโทษ สอง วิทยาศาสตร์ไม่ยอมรับความจริงที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในรูปธรรม แต่พระพุทธศาสนายอมรับความจริงในแง่ของนามธรรม เช่น การทำดีได้ดี การทำชั่วได้ชั่ว ความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบของจิตใจ สุดท้าย วิทยาศาสตร์ให้ความสำคัญทางด้านเทคโนโลยี เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ร่างกาย ความสุขที่หาได้จะต้องใช้เงินเพื่อแลกมา แต่พระพุทธศาสนามุ่งเน้นให้ความสงบเกิดขึ้นกับจิตใจ ความสุขที่เกิดขึ้นจากการทำความดี ให้ความสำคัญในเรื่องของเงินทอง ไม่ใช่ในเรื่องของการสนองตัณหา ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สอง พบกันใหม่ในครั้งถัดไป สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ